เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา นับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ได้รวมตัวกันมาเป็นทีมมาสั่งสมบุญ ร่วมพิธีเวียนประทักษิณและสักการะพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สองมือของผู้มีบุญที่ได้ประคองพวงมาลัยดอกมะลิ เดินเวียนประทักษิณเป็นภาพที่ยังความเลื่อมใสศรัทธายิ่งของผู้มีบุญที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งทุกย่างก้าวของทุกท่านได้น้อมนำใจไปยังหลวงปู่ เป็นการเชื่อมสายบุญ สายสมบัติ เป็นบุญบริสุทธิ์ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวิทย์สุวิชชาโพ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมาเป็นประธานสงฆ์ค่ะ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ที่ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ นำปฏิบัติธรรมรวมใจ กลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ตามหลักวิชาในการเชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งผู้มีบุญต่างน้อมใจรำลึกถึงท่าน ก่อนที่กัลยาณมิตรวรวรรณสนองชาติ จะได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพวงมาลัยดอกมะลิสักการะ บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งได้น้อมถวายพวงมาลัยดอกมะลิ ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นผู้แทนในการนำพวงมาลัยดอกมะลิสักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรค่ะ ในการนี้คณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้มีบุญก็ได้รวมใจสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารในการน้อมใจตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ และในช่วงสุดท้ายท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จด้วยใจใสๆค่ะ ส่วนในภาคบ่ายท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมประกอบพิธีทอดผ้าป่าสร้างสุขพิมานสรานรมเพื่อรองรับการอบรมพระภิกษุสามเณรและรองรับโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารณศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของท่านเจ้าภาพผู้มีบุญและท่านประธานรองจำนวน 7 คณะ ได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่ปิติในบุญ ทุกท่านคือบุคคลสำคัญที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรองรับและขยายงานพระพุทธศาสนาด้วยการสร้างศาสนสถานสุขพิมาน สำหรับประธานทอดผ้าป่าในครั้งนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรสมจิตธัญตระกูล และกัลยาณมิตรบุญณดาฐานศิรพล ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า ท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรม ทำใจหยุด เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญในพิธีทอดผ้าป่า น้อมใจที่ใสสะอาดละเอียดถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพื่อเชื่อมสายบุญกับท่าน จากนั้นท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าสุขพิมานสรานรมเพื่อรองรับการอบรมพระภิกษุสามเณรและรองรับโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมาร ในโอกาสนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ท่านเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายอาคารสุขพิมานสรานรมพิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์ก่อสร้าง และพิธีกล่าวคำถวายระบบน้ำค่ะ พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับ โดยทุกๆครั้งที่มีการจัดกิจกรรมงานบุญเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้งบุญละเอียดและบุญหยาบต้องทำควบคู่กันไป ซึ่งการร่วมกิจกรรมงานบุญแต่ละครั้งได้มีการรวมกลุ่มกันสร้างบุญเป็นทีมเพราะบุญทุกบุญสำคัญได้ทำในสิ่งที่ล้ำค่าเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่มีการทำผ้าป่านะคะ จัดผ้าป่าในช่วงบ่าย ซึ่งก็มีสาธุชนนะคะมาร่วมทำผ้าป่าเนี่ย กันมากมายอบอุ่นมาก วันนี้ก็ปลาบปลื้มเป็นวันที่ปลาบปลื้มวันหนึ่งนะคะที่ได้มาเห็นสถานปฏิบัติธรรม ของหลวงปู่สดนะคะในวันนี้เนี่ยได้ทำประโยชน์ให้กับสาธุชน ที่จังหวัด สุพรรณนี้นะคะ แล้วก็มีข่าวดีว่าในเร็ววันนี้เนี่ยค่ะทาง ศูนย์ปฏิบัติธรรมก็จะได้มีการก่อสร้าง อาคารปฏิบัติธรรมซึ่งจะได้มีประโยชน์สานต่อในการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่สดด้วยนะคะ
คือปลื้มมากค่ะ นึกถึงหลวงปู่ ก็อยากมาที่โลตัสแลนด์เนี่ยนะคะ ที่วิหารหลวงปู่เนี่ยค่ะ มากราบท่านด้วยใจ ก็ได้ถวายพวงมาลัยท่าน ได้มาเป็นประธานเนี่ยก็ปลื้มมากๆเลยค่ะ ไม่ปฏิเสธบุญค่ะ รักบุญด้วย รักหลวงปู่ด้วย นะคะ ค่ะ แล้วก็ เชื่อมั่นค่ะ ในบุญกุศลที่เรา ได้ทำกับท่านนะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ หลายๆหลายๆครั้งที่เจอพี่ก็ผ่านพ้นมาได้หมดทุกครั้ง ค่ะ ด้วยอานิสงส์บุญ แล้วก็ด้วยอานิสงส์ หลวงปู่วิชาธรรมกายนะคะ ท่านปราบมารจริงๆค่ะ แทบจะไม่ต้องเอ่ยปากอะไรเลยนะ ลูกมีปัญหาลูกก็คุยกับท่านอะไรเงี้ย คุยไปเรื่อยๆ ขอท่านคุยไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนบุญบันดาลนะ พี่มีปัญหาอะไรปั๊บ มันเหมือนบุญบันดาลจริงๆ ท่านศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ยอมรับจริงๆค่ะ ท่านช่วยพี่ทุกครั้งเลยค่ะ พี่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี ก็ใครที่ยังไม่เคยมาก็อยากให้มากราบท่านที่นี่นะคะ ที่วิหารนี่ค่ะ วิหารหลวงพระมงคลเทพมุนีเนี่ย โลตัสแลนด์ บ้านเกิดหลวงปู่เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ปลื้มค่ะปลื้มปิติมากเลยที่ได้มาทุกเดือนทุกเดือน มาสั่งสมบุญกับหลวงปู่ ทำแล้วก็ปลื้มค่ะบางครั้งปลื้มน้ำตาไหลเลย ไม่ว่าจะนึกถึงอะไรก็จะต้องนึกถึงหลวงปู่ตลอดไม่ว่าจะมีงานอะไรก็ต้องนึกถึงจะไปทำบุญอะไรก็ต้องนึกถึงหลวงปู่ตลอดใจมุ่งมั่นอยากจะ ทำกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอยากมาวัดเหนื่อยแค่ไหนก็มาไม่เคยท้อก็มีความรู้สึกว่าเราเข้าวัดมาแรกๆเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพอมาตอนหลังเราฟังมากๆเราเข้าใจเราก็อยากทำชดเชยกับการที่เราไม่รู้อะไรเลย มาจากเริ่มต้นจากศูนย์ เราก็นึกถึงหลวงปู่อธิษฐานไปเรื่อยๆมันก็มีทรัพย์เข้ามาทรัพย์เข้ามาแล้วมีเราไม่เคยมีก็มีอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าเป็นบุญของเราที่เราได้มาเจอหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายแล้วก็ได้นึกถึงท่านแล้วก็ได้ทำบุญกับท่าน